ค่ะก็นอกจากที่จะอยู่ในเซเว่นแล้วนะคะแล้วก็อากาศร้อนด้วยค่ะนี่กำลังเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนพอดีแล้วเดี๋ยวสงกรานต์มีการเดินทางมีอะไรปกติแล้วเครื่องดื่มในเซเว่นก็จะขายดีมาก นะคะสำหรับในช่วงของในไตรมาส2แล้วก็ TACC เนี่ยก็ราคาหุ้นอย่างที่นิกบอกเลยว่าก็อยู่ในโซนล่างนะคะก็จากทั้งผลประกอบการที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ดีนักนะคะในปีที่แล้วแล้วก็มีเรื่องของผู้บริหารด้วยนะคะที่มีการขายหุ้นออกมาแต่ณปัจจุบันค่ะแต่ว่าสถานการณ์เหล่านั้นน่ะก็น่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะก็ bottom out ไปแล้วค่ะแล้วก็ผลประกอบการเราก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวเนี่ยตั้งแต่ในไตรมาส 4 ที่ผ่านมาแล้วก็มีการขายธุรกิจที่ไม่ทำกำไรออกไปนะคะก็คือตัว TCI ซึ่งเราจะเห็นผลอย่างชัดเจนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ตั้งแต่ในไตรมาส 1 เป็นต้นไปค่ะเมื่อตอนในไตรมาส 4 ยังมีขาดทุน TCI ที่รับรู้อยู่นะคะและเดี๋ยว Q1 เนี่ยเราจะไม่เห็นเขาละนะคะแล้วก็ในแง่ของผลประกอบการของตัว operation ของ TACC เองอะค่ะก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะรายได้เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่เสียบอกไปว่า Same Store Sales Growth ของ เซเว่น ในไตรมาสนี้เนี่ยอาจจะเป็น Single Digit นะคะ 3-5% แต่ของ TACC เนี่ยจะเติบโตได้มากกว่านั้นค่ะในแง่ของรายได้น่าจะเห็น Double Digit Growth นะคะแล้วก็ตัวภาพต้นทุนเนี่ยระยะสั้นไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลค่ะสำหรับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีการล็อกราคาไปหมดแล้วนะคะทั้งน้ำตาลทั้งกาแฟของเขาเนี่ยจะใช้กาแฟเยอะกว่านะคะมันจะมีราคาหุ้นตัวราคาโกโก้ที่ผ่านมาที่ปรับขึ้นนะคะของ TACC นี่เขามีน้อยมากค่ะส่วนใหญ่จะเป็นชากาแฟนะคะก็ได้ล็อกราคาไปเรียบร้อยหมดแล้วในขณะที่ครีมเทียมมอนโตเดร็กซินเนี่ยเริ่มปรับตัวเป็นขาลงค่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นกับเขานะคะเพราะนั้นภาพครึ่งปีแรกอะแต่ว่าไม่มีอะไร Q1 Q2 เนี่ยจะเป็นกำไรที่ฟื้นตัวได้ดีมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าขายบริษัทที่ขาดทุนออกไปเรียบร้อยนะคะตอนนี้รอแค่ว่าดีลการขายเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่คือมีการจ่ายเงินนะคะผู้ซื้อผู้ขายเขาเจอผู้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะจับคู่ได้เรียบร้อยก็แล้วก็รอ process ค่ะถ้าตกลงจะชำระเงินจ่ายเงินเมื่อไหร่ในงบของ TACC ในไตรมาสนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ reverse รายการที่ตั้งด้อยค่าไปนะคะก็ต้อง reverse ก้อนนั้นกลับมาแล้วก็เดี๋ยวดูว่าการขายเนี่ยจะมีกำไรไหมหรือมีอะไรไหมก็จะเป็นจริงๆก็เป็น one time ค่ะเป็น one time แต่ก็จะเข้ามาหนุนในแง่ของ P&L ตรงงบกำไรขาดทุนของเขานะคะแต่เอาว่าไม่มีรายการนั้นคือณปัจจุบันเนี่ยตัวประมาณการแต่ทำว่าไม่มีรายการนั้นอยู่แล้วนะคะเราดูจาก operation แล้วก็มองว่ากำไรเนี่ยก็น่าจะกลับมาเติบโตได้นะคะปีนี้มองกำไรโต 16% ค่ะจากปีที่แล้วที่ติดลบไปนะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยเหมือนเดิมก็คือ 7.80 บาท ราคาหุ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนล่างปล่อยให้เพื่อนอีกคนนึงก็คือ NSL นะคะที่มีสัดส่วนรายได้จาก 7-Eleven เยอะเหมือนกันเนี่ยแซงหน้าขึ้นไปเรียบร้อยนะคะก็ TACC น่าจะต้องตามมาเพราะ valuation ถูกมากค่ะวันนี้ก็ยัง 13 เท่านะคะ Dividend yield 7-8% ต่อปีแล้วก็จ่ายปีละ 2 ครั้งด้วยเดี๋ยวกลางปีก็น่าจะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะนั้นก็ยังแนะนำซื้อค่ะตัว TACC
โอเคครับจากกราฟก็จะเห็นเลยนะฮะว่ากรอบใหญ่ของเขาเนี่ยคือประมาณ 4.2 ถึง 5.2 นะคือแกว่งประมาณบาทหนึ่งนะ high กับ low นะครับพักตัวลงมาเนี่ยย่อลงมาที่จุดกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยแนวรับ 4.7 ปุ๊บแล้วดีดกลับนะดังนั้นมีโอกาสนะที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับเพราะว่าพื้นฐานอะไรต่างๆ support อยู่แล้ว valuation ปันผลเนี่ยน่าจะช่วยจำกัด downside ได้นะครับราคาเป้าหมายย้ำอีกทีนึง 7.80 บาทนะสำหรับตัว TACC